สวัสดีครับ สวัสดีพี่มอส สวัสดียามเช้าครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ยามเช้าก่อนเร็ว พี่มอสครับ สวัสดีแม่ยามเช้าก่อนลูก สวัสดีครับ นี่นะคะ ดูทำตา ดูทำตา ดูทำตาห้อยๆ ดูทำตาห้อยๆ ตอนนี้น้ำมันนะคะ ไหลเยิ้มนะคะ ทั้งน้ำมันทั้งน้ำตาเลยพี่มดเอ๋ย มือมีแล้วนะคะ มือมีแล้ว <laughs> นี่ งอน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  ยืดนะคะ บิด โอ้ย บิดขี้เกียจ ดูพี่มด บิดขี้เกียจดิ บิดขี้เกียจแต่เช้าเลยนะพี่มด โชว์เลยดูสิ เอาหันข้างโชว์แม่แม่หน่อยลูก หันข้างโชว์แม่แม่หน่อย หันข้างโชว์แม่ก่อนครับ นี่นะคะ พี่มดโชว์ข้างเลยวันนี้ น้ำมันก็ยังไหล ไหลจวกจวก <laughs> น้ำมันยังไหลจวกจวกอยู่เลยอะมอสเอ้ย ดูที่ขานะคะ มีแต่น้ำมันเลย พี่มอสจ๋า หวัดดีทางนี้สิลูก หวัดดีทางนี้สิ หันไปไหนนั่น ทางนี้ลูก ทางนี้ ใช่ ทางนี้เลย นี่ น่ารักมาก รู้เรื่องทุกอย่าง อันนี้ รู้เรื่องทุกอย่างเลย ทำไมหูกางแต่เช้าเลยวันนี้ เออ ต้องเป็นอย่างนั้นสิ หูกางทำไมลูก ครับสวยก่อน ครับสวยด้วย เสียงด้วย เสียงหน่อย นั่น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 แวบ <laughs> มือแวบนะคะ เริ่มเก็บอีกแล้ว เก็บอีกแล้ว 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 ไม่เอาพี่มด ไม่เอาลูก ไม่เอา เดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้าก่อน ใจเย็นๆครับ ได้กินแน่นอน แน่ เห็นนะ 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 ปลิวมาแล้ว <laughs> ดูทำหน้า ดูทำหน้า ดูตา ดูตา ดูตาพี่มดก่อน หิวอะไรขนาดนั้นครับ ตื่นขึ้นมาหิวเลยนะพี่มด เดี๋ยวรอก่อนลูก รอก่อน ดูมือหาแล้ว หาแล้ว รู้แล้วว่าพี่มดหิว เดี๋ยวแม่จะไปตัดหญ้าเดี๋ยวนี้แหละ รอก่อน หายตกมันเร็วๆ จะได้เข้าบ้าน ทำอะไรปากจูนั่น หึ ทำอะไรปากจูจู แวบ <laughs> ฟอร์ม ที่ฟอร์มนี่จะโยนแม่นะนี่ สวัสดีสวยก่อน อ๋อ เอาใหม่แล้วค่ะ ต้นบักใหญ่เลยบัดนี้ นี่ โอ้ เกือบโดนหัวแม่นี่ ฝากเมตตาพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะ เมตตากดไลค์กด โดนแม่จริงๆ ด้วยนะพี่มดเรานี่ กำลังจะฝากเดี๋ยวสิ ฝากเมตตาพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะ คนละซับของท่านก็มีค่านะคะ นู่นนะคะ รู้ว่าโดนแม่แล้วรอบนึงไปเลยนะคะ รู้เรื่องเลยพี่มดนี่ อึบ โชว์ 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 อึบ นู่น เมื่อสักครู่โดนแม่ไปตอนหนึ่งนะพี่มด ฝากเมตตาพลายมดด้วยนะคะ ช่วยกดคนละซับของท่านก็มีความหมายของกับพี่มดอย่างสูงเลยนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ของท่านมีค่าและมีความหมายนะคะ ฝากเมตตาช่วยติดตามช่องเล็กๆ ให้กับพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะ เริ่มจะอาละวาดใหญ่แล้วนะคะ แม่ควาญขออนุญาต ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกับพี่มดกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ